สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเลขของตัว Dogecoin นะว่ามีมุมมองสถานคลื่นอะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดนะครับ ก็ หลังจากที่ผมอัปเดตน่าจะ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะครับ ราคาก็มีการปรับตัวลงต่อนะครับอาจจะก็จำจำรายละเอียดคร่าวๆไม่ได้แล้วว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ในส่วนของมุมมองของสถานคลื่นวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเอาไปดูเป็นมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดได้ แล้วก็รวมถึงเทคนิคในการวิเคราะห์หากใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันนะเรามีการวิเคราะห์แผนของคริปโตทองคำให้ท่านตลอดเวลาครับเลื่อนเลื่อนไปที่ด้านล่างถ้าเป็นช่องทาง YouTube เรากดคำว่า แสดงเพิ่มเติมนะครับ จะมีในส่วนของหัวข้อเพิ่มขึ้นมาเลื่อนมาที่ด้านล่างครับจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนตัวนี้นะครับ ข้อสามเนี่ยสามารถทักเข้ามานะพูดคุยแผนของคริปโตทองคำได้รวมถึงอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มอัปเดตมีเพื่อนเทรดมีเพื่อนคอยแชร์มุมมองต่างๆเนี่ยก็ลองเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ก็ถ้าไม่อยากเทรดคนเดียวก็ หาเพื่อนเทรดร่วมกันได้ครับก็จะค่อนข้าง อ่าจะได้ไอเดียมุมมองที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาตอนนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกราฟของตัว Dogecoin กันนะครับในส่วนของตัวกราฟของตัว Dogecoin เนี่ย ในมุมมองของ Time Frame Month นะครับ เรากลับมาดูที่ Time Frame Month แบบเร็วๆนะครับเรามุมมองของ Time Frame Month เนี่ยเราเคยตามมุมมองของภาพของขาลงอยู่ ซึ่งตอนเนี้ยมุมมองเนี้ยมันก็ยังเป็นไปได้อยู่นะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเดือนที่แล้วเนี่ยในส่วนของ Time Frame Month เนี่ยปิดได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะมีแท่งเขียวนะครับเป็นแท่งเขียวอ่าคล้ายๆกับ hammer นะครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นหัวฝั่งขาลงนะครับหมายความว่าโดนปฏิเสธในการขึ้นมีแรงขายเข้ามานะครับทำให้ราคาเนี่ยปิด ปิดดูไม่ค่อยดีนะครับบวกกับเทรนก่อนหน้าเนี่ยก็เป็นเทรนขาลงนะครับเรายังมีมุมมองของการลงของชุดนี้อยู่ก็คือตามเป็นการลงแบบลิ่มก็คืออาจจะเป็น A B C D ตัวนี้คือขา E เพราะฉะนั้นมุมมองเนี้ยต้องระวังอาจจะมีการปรับตัวลงอีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่หลุดนะครับโซนสีเขียวที่ผมตีไว้เส้นเส้นเนี้ย ก็คือ low ที่มันฟอร์มตัวเนี้ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกสองศูนย์สาม เนี่ยตรงเนี้ยก็ยังลุ้นที่จะ sideway ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ยังลุ้นที่จะขึ้นได้ถ้าเดือนเนี้ยมีการปิดเป็นแท่งเขียวมาเกินกินแท่งเนี้ยได้นะครับก็มีโอกาสที่จะลุ้น แต่ถ้าเดือนเนี้ยปิดแดงแบบเนี้ย เดือนหน้าเนี่ยต้องระวังนะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงหรือลงลึกได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นภาพของระดับ time time frame month นะครับพอดู time frame month เนี่ยเราเห็นว่าชุดที่ลงมาเนี่ยถ้าเราตามภาพของขาลงเนี่ยตอนเนี้ยมีการลงมาเป็นหนึ่ง segment ตอนนี้อาจจะเป็นสอง segment ถ้าตรงนี้จบขาลงแล้วระวังเจอ segment ที่สามคือระวังการลงพรวดที่แรงๆได้ในภาพใหญ่ แต่ถ้ายังไม่หลุดอย่างที่ผมบอกยังลุ้น sideway ได้เช่นเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame week กัน ครับพอเราไปดู time frame week เนี่ยโครงสร้างของราคาของเทรนที่เราตามชุดขาลงชุดเนี้ย เริ่มมีการแบ่งท่อนนะ เริ่มมีการแบ่งท่อนผมก็เลยมองว่า segment เนี้ยอ่ามันยังก้ำกึ่งนะว่ามันเป็น segment เดียวกันหรือเปล่าถ้าเรานับแบบ รัวๆแบบ time frame week ก็คือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment ห้า segment หก segment อันนี้เป็น segment ที่เจ็ดหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ค่อยค่อยขึ้นต่อหรือลงต่อก็ได้ แต่ส่วนตัวลองลองลองมองแยกกันก่อน คือมองว่าชุดนี้อาจจะเป็นชุดเดียวกัน อาจจะเป็น triangle นี่จะเป็นขา A ใช่ไหม ก็คือมี segment ย่อยคือ A B C D E ใช่ไหมแล้วตรงนี้อาจจะเป็นขา B นะครับ B วงเล็บ A วงเล็บนะครับอาจจะเตรียมลงขา C วงเล็บหรือเปล่า ถ้าลงเนี่ยอาจจะระวังนะครับ อาจจะมีการปรับตัวลึกได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเทรนขาลงเนี่ยก็ยังมีลุ้นต่อได้นะในภาพใหญ่ ส่วนภาพระยะสั้นเนี่ยเราไปดูว่าจะให้น้ำหนักในเคสไหน ในภาพระยะสั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้า time frame week เนี่ยตอนนี้มีการลงมาเป็นหนึ่ง segment สอง segment อ่าโทษครับ ตัวนี้เป็นหนึ่ง segment สอง segment ตอนนี้เรากำลังเจอ segment ที่สาม ถ้า segment นี้จบอาจจะเห็นการ rebound ได้ แต่ถ้ายังไม่จบอาจจะเห็นการปรับตัวลงต่อหลุด low นี้ได้ ในภาพของภาพภาพใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามต่อดูท่อนนี้ว่าท่อนนี้มีโอกาสปรับตัวลงได้ถึงไหน และมีโอกาสลงเป็นอะไรได้บ้างนะครับพอเราดับมาดู time frame day นะครับ เราจะเห็นโครงสร้างของชุดนี้นะครับ ราคาเริ่มมีการแบ่งค่อนของ segment ของขาลงนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเรามอง segment ในการลงเป็นภาพใหญ่คือหนึ่ง segment สอง segment ตอนนี้เป็น segment ที่สามเนี่ย ตรงนี้อาจจะมีการแบ่งค่อนอีกชุดหนึ่งก็คือผมก็เลยมองว่าถ้าตรงนี้เป็นภาพของขาลงนะครับ ก็คืออาจจะเป็น A เป็น B ที่เตรียมลงขา C หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นคลื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นขา A ตรงนี้เป็น strong B ตรงนี้เป็น C fail เพื่อเตรียมลงคลื่นสามเนี่ย อันนี้จะค่อนข้างโหดเลยนะครับ สาม เอ็กซ์ เนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองมาไล่ดูชุดนี้ก่อนว่าชุดเนี้ยมีโอกาสลงมาเป็นอะไรและมีโอกาสที่จะดีด rebound ได้หรือเปล่า ในในระยะสั้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าถ้าเราดูโครงสร้างจาก time frame day จาก segment เนี่ยเหตุผลที่มองก็คือ ตอนนี้ราคาเนี่ยลงมาเป็นหนึ่ง segment ใช่ไหม rebound สอง segment แล้วตัวนี้ลงเป็นสาม segment เพราะฉะนั้นใน segment เนี้ยเดี๋ยวผมจะมาตามดูต่อว่ามันมีโอกาสลงต่อได้ถึงไหนนะครับ ลงต่อได้ไหนผมก็เลย mark จุดเริ่มต้นของชุดนี้ไว้ที่ราคา ศูนย์จุดแปดหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับทำไมถึงใช้ตรงนี้เพราะมองว่าตรงเนี้ยมีแท่งเขียวแล้วก็มีแท่งแดงเป็นการกลับตัวลงเป็นเป็นการ confirm ว่ามีโอกาสลงต่อส่วนแท่งเนี้ยมันเหมือนเป็นแท่งน้อยนะครับ ก็คือเป็นเป็นแท่งแค่เป็นการแจกไส้เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าการลงของชุดนี้อาจจะมีการลงก็คือแบ่งออกเป็นหนึ่ง segment สอง segment สาม segment อยู่ที่ว่าชุดนี้จะจบแค่สาม segment แล้ว rebound ต่อแรงๆเลยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังของของขา sell หรือว่าขา short ก็คือถ้ามันดีด rebound แรงระวัง อาจจะมีการดีดขึ้นของภาพใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังดีดไม่ผ่านผมก็เลยเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ก่อนคือ หกสิบจุดแปด ของชุดนี้ก่อนก็ได้ครับ ถ้าดีดไม่ผ่านก็คือประมาณโซนนี้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าแปดเก้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสามสอง มีโอกาสที่ราคาอาจจะเป็นการเด้งเพิ่มต่อไปหา target zone ด้านล่าง บวกกับว่าเรายังไม่รู้นะว่าเทรนเนี้ยจะเป็น segment อะไร แต่ดูคร่าวๆเนี่ยผมมองว่ามุมมองของ Impulse ก็ลุ้นได้อยู่นะ ผมก็มองว่าตัวนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งตัวนี้เป็นคลื่นสองตัวนี้เป็นคลื่นสามนะครับ แล้วตัวนี้อาจจะเป็นคลื่นที่สี่ลงคลื่นห้าหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นใน segment เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ถ้าเราเราวัดในรูปแบบของ Impulse เนี่ยราคามีการปรับตัวลงใน target zone อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ก็เป็นเป้าของคลื่นสามขยายได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถ้าชุดเนี้ย ยังฟอร์มตัวขนาด size degree ประมาณเนี้ยนะครับประมาณเนี้ยด้วยกันพอๆกันระวังอาจจะเจอคลื่นสี่นะครับเพื่อลงต่อคลื่นห้าอ่ะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้เริ่มฟอร์มตัวมีมีดีกรีที่ใหญ่ขึ้นถ้าเทียบกับ segment เนี่ยหรือว่ามีการ retest ที่ราคาขึ้นไปเหนือโซน ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ด เนี่ยมีโอกาสที่ราคาอาจจะกลับตัวเป็นรอบ rebound ของขาขึ้นได้แต่ถ้ายังขึ้นไม่ได้ผมยังมองหน้าลงยังได้เปรียบนะครับในภาพระยะสั้น นะครับเดี๋ยวเรา drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมงกันนะครับ เรา drop มาดูสี่ชั่วโมงเราจะเห็นโครงสร้างของชุดนี้ราคาเริ่มมีการ rebound นะครับเริ่มมีการ rebound เราเดี๋ยวเรามาดูหนึ่งชั่วโมงกันต่อ พอเรา drop มาดูหนึ่งชั่วโมงเราจะเห็นโครงสร้างของราคาที่เริ่มมีการ rebound เริ่มมีแรงขายนะครับผมยังไม่แน่ใจนะชุดเนี้ย อาจจะ rebound เป็น non ก็ได้อาจจะ rebound เป็นแค่ A B C ก็ได้คือถ้าแบบใจดีนะตัวนี้จะเป็นขา A ตัวนี้เป็น B แล้วก็ขึ้นไปขา C ตัวเนี้ยละแล้วมีแท่งกลับตัวผมอาจจะจังหวะ sell หรือว่า short เพื่อลุ้นเป้าโซนด้านล่างตรงนี้หรือว่า target ต่ำกว่า นะครับแต่ระวังนะถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดมันเป็นการกลับตัวในภาพใหญ่ถ้าไม่มีแท่งกลับตัวอย่างที่บอกมันอาจจะขึ้นมาถึงโซนนี้หรือทะลุโซนนี้ไปก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับแต่ผมก็เอาแค่สองโซนนี้ถ้าจะถ้าจะลงต่อไม่ควรเกินสองโซนนี้เพราะฉะนั้น สำหรับขา sell หรือว่าขา short นะครับถ้ารอดูตัว Dogecoin ราคาขึ้นมาไม่ผ่านโซนแนวต้านตรงนี้
ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่สามสามแล้วก็ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์นะเป็นต้นแนวต้านที่เราจะย้อนกลับมาแล้วผ่านได้ก็มีโซนแนวต้านอีกโซนนึงก็คือศูนย์จุดเจ็ดหกแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับแล้วก็โซนนี้ก็คือศูนย์จุดเจ็ดแปดสามเก้าครับโซนนี้ sell ราคา short ครับที่เราดูส่วนราคาลงต่อถ้าจะลงทุนเลยผมมองว่าแนวรับแนวต้านในโซนนี้ครับสักครู่นะพอดีผมอาจจะด้านบนแล้วเครื่องมันร้อนอาจจะมีปัญหานิดนึงครับ เพราะฉะนั้น segment เนี่ยนะครับฝั่งขา buy นะครับตรงนี้ ขา buy เราอยู่ที่โซนนี้ นะครับศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง
แล้วก็ ศูนย์จุด เจ็ดศูนย์หกศูนย์ อาจจะมีเด้งได้นะถ้าไม่หลุด low เดิมตรงเนี้ยมีลุ้นที่จะฟื้นตัวได้อยู่นะครับสำหรับขา buy ของตัว Dogecoin ชุดนี้แต่ถ้าหลุดนะครับจะมีโซนแนวรับ ที่น่าสนใจนะครับอยู่สองโซนด้านล่างก็คือ ศูนย์จุดหกเจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุด ศูนย์หกห้าเจ็ดแปด แล้วก็รับแข็งๆเลยก็คือใกล้ๆ low เดิมตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ส่วนตัวมองว่าโซนนี้ก็มีลุ้นที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นหรือรอบ rebound แรงๆได้ถ้าพูดถึงอาจจะเป็น segment ที่สี่ที่อาจจะจบตรงนี้แล้วก็ลง segment ที่ห้าตรงนี้ก็ได้ครับอาจจะอย่างน้อยๆจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆนะถ้าเกิดว่ามันยังเป็นการลงต่อของถ้าเกิดช่วงนี้เป็นโครงสร้างของ non แต่อาจจะได้เล่นรอบเด้งสั้นๆแต่ถ้าโชคดีมันเป็นการกลับตัวการขึ้นของภาพใหญ่ก็ได้เล่นรอบ rebound แรงๆอ่ะมองประมาณนี้สำหรับไอเดียในการเทรดของ Dogecoin วันนี้ ก็ หวังว่าจะพอเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดของทุกท่านได้อยู่นะครับสำหรับตัว Dogecoin วันนี้ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ